เดี๋ยวมาดูกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กันก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะตัดให้มันแตกก็คือจะตัดกิ่งรองเพื่อสร้างกิ่งแขนง แล้วก็จะตัดกิ่งแขนงนะครับ เพื่อสร้างกิ่งรายละเอียดนะ มีกิ่งหลัก กิ่งรอง ออกจากกิ่งรองก็เป็นกิ่งแขนง กิ่งแขนง กิ่งแขนงนะครับ จากกิ่งแขนงตัดอีกทีนึง ให้แตกเป็นกิ่งรายละเอียด อันนี้ได้กิ่งแขนงมาแล้ว แล้วก็ตัดแตกมาแล้วกิ่งรายละเอียดได้กิ่งหนึ่งละซ้ายนี้ก็กิ่งที่สองนะตัดอีกทีให้แตกเป็นทั้งหมดสามกิ่งนะ ตัวนี้ก็จะตัดแล้วก็ให้แตกเป็นสามกิ่งเช่นกันนะครับ ขวามือนี่ นี่นะปลายดินสอนี่นะก็จะตัดให้แตกเป็นสามกิ่งเช่นกัน ให้แตกกิ่งรายละเอียดสามกิ่งนะพอมันได้กิ่งรองได้กิ่งแขนงมาแล้วตัดจากกิ่งแขนงให้แตกเป็นกิ่งรายละเอียดนะครับ คราวนี้ระยะที่ตัด ผมเอาตรงนี้มาเป็นตัวกำหนดนะครับ ก็คือจากกลางวงเวียนนะอ้างอิงจากของเดิมนะครับ ผมจะให้มันสั้นลงมา เช่น เช่น ปักไปตรงนี้เนาะ แล้วก็ ระยะแรก ระยะแรกของช่วงระหว่างกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ไปถึงกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นะครับ มันกว้างเท่านี้เนาะ ระยะต่อไปที่ เราจะตัดก็คือจะต้องสั้นกว่าระยะแรก ผมก็จะกำหนดให้ มันสั้นลงมานิดนึง เป็นระยะเท่านี้นะฮะ พอได้ระยะเท่านี้ปุ๊บเราก็ไปหาตำแหน่งวัด วัดจากจุดรอยแยกของกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นี่นะ หรือกิ่งแขนงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นี่เนาะ มา ไปทางขวา หมุนมานะครับ หมุนมา ปักปลายวงเวียนลงไปก็ จะได้ความยาวประมาณนี้นะครับ ความยาวประมาณนี้ แต่ตำแหน่งที่ตัดได้ก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งตัวนี้ มีกิ่งตัวนี้ที่เอื้อประโยชน์อยู่ที่พอจะตัดได้นะ ถ้าตัดถอยหลังลงมาก็ ตาบนล่างสลับขึ้นบนล่างไม่สวย ขยับอีกตาหนึ่งก็แล้วกันนะ ก็คือตำแหน่งนี้ที่ตัดได้นะครับ แล้วก็ตัดเลยครับ ตัดให้ห่างมาหน่อยนะ ตัดเพื่อสร้างกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ หรือกิ่งแขนงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ ตัวนี้เลี้ยง เป็นกิ่งแขนงขึ้นมาฮะ แล้วตัดให้แกะให้แตกรายละเอียดอีกที ส่วนตัวนี้เป็นกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง วิ่งยาวลงไปข้างล่างโน่นนะครับ ดูรายละเอียดเฉพาะกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เมื่อสักครู่ตัด กิ่งนี้ไปแล้วนะครับ โอ้กิ่งนี้เกะกะจัง เดี๋ยว ต่อไปเราก็ต้องมีกิ่งรายละเอียด ซึ่งกิ่งรายละเอียดเนี่ย ระยะที่เห็นตรงดินสอนี้นะครับ เพื่อนๆ ระยะนี้นะ ยาวยาวไปนะ ต้องตัดให้แตกใกล้ๆบริเวณนี้นะครับ ตั้งรายละเอียด ระยะที่ จะตัดนะครับ ผมก็จะกำหนดให้มันสั้น สั้นลงมา เช่นกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย มันระยะเท่ากับ กลางวงเวียนประมาณนี้ใช่ไหมฮะ ระยะถัดมาก็คือ ต้องสั้นลง นะครับ ระยะถัดมา ก็ต้องสั้นลงอีกนะฮะผมก็เลยกำหนดให้ มันสั้นลงมาอีกสักข้อหนึ่งสำหรับตำแหน่งที่จะตัดกิ่ง กิ่งแขนงตัวนี้เพื่อที่จะสร้างกิ่งรายละเอียดก็คือ ตำแหน่งของปลายวงเวียนตรงนี้นะครับ ก็คือหลังง่ามนี่เองอีกอย่างหนึ่งที่ต้องตัดออกเพราะว่ากิ่งรายละเอียดที่ตัดให้แตกขึ้นมาเนี่ยมันใหญ่ไปนะฮะก็กำหนดตัดให้หลังกิ่งนี้เลยครับ ตัดให้ ชิดนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของการสร้างกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เราได้ ซ้ายมาแล้ว ซ้ายขวาซ้ายแล้วข้างหน้าที่เราตัดไป ตรงนี้เพื่อสร้างกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง จุดสี่ นะฮะ กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิ่งยาวมานี่นะฮะ พื้นที่ของกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ วิ่งมาลากมาซ้ายยาวไปโน่นนะฮะกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับส่วนนี้กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ กิ่งที่มีเลขกิ่งที่มีตัวเลขสามตัวนะฮะมันคือกิ่งแขนงทั้งหมดนะครับกิ่งแขนงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง กิ่งแขนงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง กิ่งแขนงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม กิ่งแขนงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ ส่วนกิ่งหลักนี้คือกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับวิ่งยาวไป เดี๋ยวเลี้ยงตรงปลายนี้ให้ใหญ่ก่อนแล้วค่อยตัดอีกที ต่อมา เราจะตัดกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง กันนะครับจะตัดกิ่งแขนงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะครับก็คือกิ่งนี้นะ กิ่งนี้ความยาวที่ผมกำหนด ให้ ระยะของความยาวที่ผมกำหนดผมก็จะอ้างอิงมาจากกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือกิ่งนี้นะครับ เราก็จะมาวัด กลางวงเวียน ระยะความยาวเดิมของกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นี้นะความยาวของกิ่งแขนงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ กิ่งแขนงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ต้องสั้นลง ผมก็จะ งอลงมาประมาณนี้ นะ แล้วเราก็เอามาวัด ฝั่งนี้ พอวัดฝั่งนี้กำหนด ความยาวได้แล้วเพราะเรากิ่งนี้ยาวมากยาวน้อย แล้วก็ยาวน้อยลงไปอีกตรงนี้ก็จะเป็นยังไงครับก็จะยาวน้อยลงไปอีกนะเช่นสมมติตัวนี้มันเป็นสี่ ตรงนี้ต้องเป็นสาม ความยาวของกิ่งแขนงตัวนี้จะต้องเป็นสองนะฮะแล้วก็ความยาวของกิ่งแขนงที่ หนึ่งจุดสี่ นี้จะต้องเป็นหนึ่งนะฮะก็จะเป็นสี่ สาม สอง หนึ่งนะก็คือสั้นลงเรื่อยๆนะครับ ระยะที่เราได้ก็คือตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่ปลายดินสอนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดมันนะครับตัดเพื่อตัดกิ่งแขนงเพื่อสร้างกิ่งรายละเอียดนะฮะ เราก็จะได้กิ่งแขนงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง มานะครับ อันนี้เข้าลวด อันนี้เลี้ยงใหญ่ ส่วนกิ่งแขนงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นี่ เดี๋ยวผม ผมไม่ตัดละ ระยะได้ละ เดี๋ยวจะเล็มใบ เล็มใบเอาไว้แบบนี้ รอให้ เพื่อนๆโต แตกกิ่งขึ้นมาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกันนะครับ ก็กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ของการสร้างบอนไซชุดนี้ก็ หยุดอยู่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปต่อในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ คราวนี้มาดูกิ่งที่ หนึ่งจุดสอง กันบ้างนะครับ กิ่งที่ หนึ่งจุดสอง ก็คือกิ่งนี้นะครับ คือทั้งก้อนนี้เลย ทั้งก้อนนี้เลยนะฮะ กิ่งที่ หนึ่งจุดสอง ก็จะมีระยะที่ต้องตัดก็คือ ตำแหน่งนี้ ที่ ดินสอชี้นะฮะ คือกิ่งที่ หนึ่งจุดสอง เนี่ย มีแยกออกมาขวาแล้วก็ตัดให้แตก แล้วก็ เดี๋ยวต้องตัดตรงนี้เพื่อ ให้แยกออกมาซ้ายนะครับ สร้างกิ่งรายละเอียดนะครับ ระยะตัดก็เช่นเดียวกันครับ อ้างอิงจากของเดิม ของเดิมของกิ่งที่ หนึ่งจุดสอง ก็คือ ดูความยาวนะ ปักกิ่งลงไป กลางขึ้นมา ความยาวกี่เซนไม่รู้แต่เป็นระยะนี้ เพราะฉะนั้นระยะ ที่จะตัดต่อไประยะนี้ ก็ต้องสั้นลงมานะครับ ก็ กลับมาปักแล้วก็ผมก็จะกดลงไป กดไปอยู่ประมาณนี้ คือสองในสามของความยาวก็แล้วกันนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ สองส่วน ให้เหลือสองส่วนในความยาวทั้งหมดสามส่วน แล้วก็นำมาวัด ระยะ ที่จะตัดต่อไปนะครับ ระยะที่จะตัดต่อไปเราก็จะได้เป็น ระยะตรงปลายนิ้วชี้นี้นะครับ ก็เดี๋ยวตัดเลย ตัดเพื่อสร้างกิ่งรายละเอียด ตัดห่างมานิดนึง ต่อมา ก็จะเป็น กิ่งของ หนึ่งจุดสอง ที่วิ่งยาวลงมานี่ ตัดบริเวณตรงนี้เพื่อให้แตกอีกทีนะครับ ใช้วิธีเดิมครับ เพื่อนๆก็คืออ้างอิงจาก ระยะของกิ่งด้านหลัง ที่เกิดมาก่อน ตามนี้นะ เพื่อที่จะมาวัดระยะ ของกิ่งที่จะตัดถัดไป ผมวัดตรงนี้ ถ้าเป็นตัวเลขก็คือเอาระยะความยาวตรงนี้ ไปหารสามแล้วคูณด้วยสองจะได้ระยะถัดไปตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้ที่เราเห็นกันชัดๆแบบไม่ต้องคำนวณก็คือหดเข้ามาให้อยู่ประมาณ สองในสาม ของกิ่ง ด้านหลังเพื่อไปวัดตำแหน่งถัดไป อันนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่ จะถูกตัดนะครับ ก็คือตำแหน่งที่จะถูกตัดตรงนี้ นะฮะพอเราได้ความยาวที่หามาแล้วเราก็เราก็ตัดได้เลยครับ ตำแหน่งที่ เป็นจุดสีดำนี้เนาะที่ต้องตัดตัดได้เลยครับ ก็จะออกมา ประมาณนี้ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเพราะว่ามัน มันติดกิ่งที่เป็นกิ่งยอดด้านบนมองอยู่หลังกล้องเนี่ยมันขยับยากมาก ผมพยายามที่จะ ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นแต่ว่า องศาและมุมบางทีมันไม่ได้นะก็ เอียงๆกันเอานะครับ ต่อมา ก็เหลือ กิ่งแขนงด้านซ้ายนี่นะผมตัดให้แตกไปทีนึงแล้วเพื่อสร้างกิ่งรายละเอียด ตำแหน่งที่ตัดเนี่ยผมตัดห่างออกมาเผื่อเอาไว้ เพื่อที่เวลาตัดจริงผมถอยมาอีกตาหนึ่งนะอย่างที่เคย เคยบอกเพื่อนๆเอาไว้ในคลิปวิดีโอที่ผ่านมา ระยะนี้มองด้วยตาเปล่าก็ไม่ต้องคิดมากเลย ตัดได้เลยครับ นี่เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันว่ามันเป็นยังไง ด้านข้างเนาะ ด้านข้างที่ตัดไปแล้วนะครับ ตำแหน่งที่ผมชี้นี่คือกิ่งที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ นี่คือกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะที่ตัดครั้งแรกโน่น แล้วลงมานี่ยกขึ้นมาก็คือกิ่งที่ หนึ่งจุดสอง ทั้งทั้งหมดนี้เลย นะฮะ นี่คือกิ่งที่ หนึ่งจุดสอง ที่เราตัดไปเมื่อสักครู่ มองสวนเข้าไปก็ ด้านนี้นะ กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ทั้งยวงเลยนะทั้งก้อนเลย ส่วนด้านนี้กิ่งที่ หนึ่งจุดสอง ทั้งก้อนเลยนะครับ แล้วก็กิ่งที่ หนึ่งจุดสาม ตำแหน่งนี้ ส่วนลงมานี่กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หลักคือกิ่งหลักนะ ก็จะต้องตัดตำแหน่งนี้ เพื่อจะสร้างกิ่งที่ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ ตำแหน่งนี้นะครับ วิธีการตัดก็คือ วัดระยะจากด้านหลังเช่นกันครับเหมือนเดิมครับ การวงเวียนวัดระยะจากด้านหลัง ปักลงไปแบบนี้นะ แล้วก็จะได้แล้วก็มาวัดระยะที่มันยาวออกมา ตำแหน่ง center ตรงนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้แหละ ที่เราจะต้องตัดอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปเนาะ สองในสามของความยาวจากกิ่งด้านหลัง ก็คือ เลื่อนเข้าไป แล้วเราก็จะได้ระยะที่จะตัดกิ่งนี้ ก็คือระยะนี้นะครับ แล้วก็ตัดได้เลยครับ ก็จะได้ภาพรวมจากด้านข้างประมาณนี้ครับเพื่อนๆ กิ่งที่ หนึ่ง นะครับ โครงสร้างโดยรวมของกิ่งที่หนึ่ง
ให้เพื่อนๆมาดูตำแหน่งของกิ่งที่ เราสร้างขึ้นมาก่อนก็คือกิ่งที่หนึ่งที่มองเห็น ทั้งหมดนี้นะฮะถ้า กำหนดให้ตรงนี้เป็น center เนาะผมขีดเส้นระนาบออกมาจากซ้ายไปขวานะครับ ก็จะได้เส้นมาหนึ่งเส้นนะ แล้วก็ หากว่าขีดเส้นระหว่างกิ่งที่หนึ่ง วิ่งลงมาทางด้านซ้ายเนี่ยเอียง สี่สิบห้าตามตำแหน่งของกิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะได้อีกเส้นหนึ่งก็คือเป็น เส้นสี่สิบห้าองศาตรงนี้นะครับ มุมที่เกิดขึ้นตรงที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นมุมสี่สิบห้านะฮะ มุมสี่สิบห้านะ ต่อมากิ่งที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ กิ่งที่ หนึ่งจุดสอง เนี่ย ถ้าผมขีดเส้นในตำแหน่งที่กิ่งเฉียงขึ้นไปตามตำแหน่งที่เห็นอยู่นี่นะมุมที่เกิดขึ้น ที่ทำมุมระหว่างเส้นขนานด้านล่างนี่ก็จะเป็น มุมสี่สิบห้าองศาเช่นกันนะครับ ส่วนเส้นด้านล่างนี้นะฮะก็คือกิ่งที่หนึ่ง วิ่งยาวลงมาเป็นกิ่งหลักนะ มุมที่เกิดขึ้นที่เราทำที่เราขีดขึ้นมานี่ก็มุมระหว่างกิ่งที่ จากโคนกิ่งเนาะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น สี่สิบห้าองศาเช่นกันนะครับ แล้วก็ ขยับเส้นระนาบมาด้านล่างนี่อีกเส้นหนึ่งเพื่อหามุมนะครับมุมที่เกิดขึ้นนะของกิ่งที่วิ่งลงมาระหว่างกิ่งที่ หนึ่งจุดสาม ตัวนี้นะฮะแล้วก็กิ่งหลักที่วิ่งลงมาคือกิ่งที่หนึ่งตัวนี้ มุมที่เกิดขึ้นระหว่างสองฝั่งนี้มันก็จะเป็น สี่สิบห้าองศาเช่นกันนะครับ เห็นไหมฮะ จะสังเกตว่าผมสร้างขึ้นมาเพื่ออ้างอิงสี่สิบห้าองศา เพราะว่าโครงสร้างโดยรวมของกิ่งที่เป็นสี่สิบห้าองศาในความรู้สึกส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมว่ามันสวยนะครับมันสวยดี ก็เลยทำให้มันเป็นพยายามทำให้มันเป็นสี่สิบห้าองศาให้มากที่สุดนะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะฮะว่าจะเอาเป็นกี่องศาจะเป็นกี่องศานะขึ้นอยู่กับเราอยู่ที่ความพอใจของเรานะครับมันไม่มีหลักตายตัวนะฮะแต่ในคลิปนี้ผมกำหนดให้มันเป็นสี่สิบห้าองศาทั้งหมดเลยนะครับ ก็ยังคงยืนยันสี่สิบห้าองศาพยายามให้ได้สี่สิบห้าองศาทุกๆขั้นตอนนะครับ คราวนี้มาดูมุมด้านบนกันบ้างนะครับมุมด้านบนก็ ผมจะขีดเส้นระนาบในตำแหน่งที่เราตัดให้แตกก็คือตำแหน่งนี้ ตำแหน่ง นี้แล้วก็ตำแหน่งนี้นะฮะ ถ้าจะเรียก จะเรียกชื่อตำแหน่งของมันในคลิปวิดีโอผมเนี่ยก็จะเรียกตำแหน่งที่ ตำแหน่งการตัดให้แตกของกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ แล้วก็ถัดมาตำแหน่งที่ตัดให้แตก ของกิ่งที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ถัดมาตำแหน่งที่ตัดให้แตกของกิ่งที่ หนึ่งจุดสาม คือกิ่งนี้นะฮะ ผมขีดเส้นระนาบจากซ้ายไปขวาก่อน ซ้ายไปขวา ระนาบนี้นะ แล้วก็ ระนาบนี้อ่า พอ ขีดเส้นเสร็จปุ๊บผมดึงจากตำแหน่งที่ตัดให้แตกมาถึง ตำแหน่งของกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย มาถึง กิ่งที่ หนึ่งจุดสอง ก็คือตำแหน่งนี้ มุมที่มันทำองศากันตรงนี้ก็คือ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ สี่สิบห้า องศานะ อันนี้เป็นมุมด้านบนนะ แล้วก็ตำแหน่งที่ตัดให้แตกของกิ่งที่ หนึ่งจุดสอง นะวิ่งมาถึงกิ่งตำแหน่งที่หนึ่งกิ่งที่ หนึ่งจุดสาม นะครับก็คือตำแหน่งนี้นะครับ วิ่งมานะแล้วก็ เรา ขีดตามกิ่งที่ถูกสร้างขึ้น นะครับ มุมด้านบนตรงนี้ก็ยังเป็น สี่สิบห้า องศานะครับ นี่ภาพด้านบนเนาะภาพด้านบนมองก็ยังเป็น สี่สิบห้า องศา พอเรามามองภาพด้านหน้าเมื่อสักครู่นี่มันก็เป็น สี่สิบห้า องศานะครับส่วน ฝั่งนี้ก็คือกิ่งหลักของกิ่งที่หนึ่งที่วิ่งลงมานี่ องศาที่แยกออกจากตำแหน่งตัดของกิ่งที่ หนึ่งจุดสาม ที่วิ่งต่อลงมานี่ก็ยังเป็น สี่สิบห้า องศาเหมือนกันนะครับ ด้านบนก็ สี่สิบห้า องศาด้านล่างก็ สี่สิบห้า องศานะฮะ มุมที่ เนี่ยย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึง มุมที่แยกออกมาจากกิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง วิ่งมาเป็นกิ่งหลักแล้วก็แตกขึ้นไปเป็นกิ่งที่ หนึ่งจุดสอง นะฮะมุมนี้ก็เป็น สี่สิบห้า องศาเช่นกัน นะครับ นี่คือมุมจากภาพด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ทีนะ ก็คือ วิ่งมา ฮะ วิ่งมาแล้วก็เลี้ยว วิ่งตรงมานะครับแล้วก็เลี้ยวมาทางนี้นะฮะ นี่กิ่งหลักนะ แล้วก็วิ่งตรงมา อ่า ตัดครึ่งตัดครึ่ง ตัวนี้เป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้า สอง สองทีก็เก้าสิบองศานะครับก็จะเป็นมุมเก้าสิบคือมุมตรงนี้ นี่ก็สี่สิบห้า สี่สิบห้า สองทีก็มุมรวมก็คือเป็น เก้าสิบองศา นะครับอันนี้ก็คือมุมรวมก็คือเก้าสิบองศา นะ ก็ข้างในก็จะเป็น สี่สิบห้ารวมกันนะครับ พยายามผมพยายามทำให้มันเป็นสี่สิบห้าทั้ง ทั้งในแนวของมุมมองโดยตรงแล้วก็ หน้าเขาเรียกอะไรถ้าเป็นถ้าเป็นเขียนแบบเนี่ยเขาจะเรียกด้านฟอนต์ด้านหน้านะครับแล้วก็นี่คือที่ภาพเห็นเนี่ยคือด้าน top นะฮะ คือ มองจากภาพด้านบนนะครับทุกอย่างสี่สิบห้าหมดครับเพื่อนๆนะกิ่งขวามานี่ละกิ่งขวาด้านนี้ก็ สี่สิบห้าเช่นกันนะครับ สองมุมรวมกันก็เป็นเก้าสิบนะ แต่ว่ามันก็เฉียงสี่สิบห้าจากมุมตรงนี้ไงฮะนะครับ สี่สิบห้าหมดเลยนะฮะ
ก็จะมีซ้ายขวาซ้ายนะครับ กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิ่งที่ หนึ่งจุดสอง กิ่งที่ หนึ่งจุดสาม แล้วก็กำลังจะสร้างกิ่งที่ หนึ่งจุดสี่ ตรง ตำแหน่งนิ้วชี้ผมนี่นะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะ สร้างกิ่งที่ หนึ่งจุดสี่ ถ้ามองจากภาพด้านบนนะฮะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าผมยังคงยืน สี่สิบห้า องศานะครับ ไปซ้าย สี่สิบห้า องศา มาขวา สี่สิบห้า องศา เอ่อ กิ่งที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย มันก็จะวิ่งออกมาขวา สี่สิบห้า ไปซ้าย สี่สิบห้า แล้วก็มาขวา สี่สิบห้า อีกนะฮะ ก็อย่างที่แจ้งไว้ตั้งแต่ตอนเริ่ม เริ่มสร้างบอนไซคือทรงเลขาคณิต พยายามทำให้มันเป็น สี่สิบห้า องศาให้มากที่สุด กิ่งที่จะสร้างต่อไปนี้ก็ทำให้เป็น สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะครับ หลังตัดเสร็จแล้วก็ทายาครับเพื่อนๆ อย่าลืมทายาทุกครั้งที่ ตัดกิ่งเสร็จนะครับ ป้องกันการคายน้ำ ไม่ให้เชื้อราเข้า ไม่ให้แผลเปียกน้ำ ทำให้เยื่อเจริญเดินกลับมาปิดแผลได้ดีขึ้นนะครับ ไปไปไป จะเป็นญี่ปุ่นหรือจีนใช้ได้หมดนะครับ ถูกหน่อยก็จีนนะ ถ้าจะเอาของดีก็ต้องของญี่ปุ่นนะครับ ส่วนผมที่ทาอยู่นี่คือเป็นยาของญี่ปุ่นนะครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เดินทางมาสู่ตอนท้ายของรายการแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็หลายๆท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อช่วยสนับสนุนการทำงานของช่องนะฮะ ผมก็จะเก็บนำความรู้ดีๆมานำเสนอในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สุเมธผุยทองกับสวนแก้ววิชิตขอลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ทริคเล็กๆท้ายรายการนะฮะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูว่ากิ่งเนี่ยถ้าหากว่ามีขนาดที่ใหญ่นะครับ อย่างเช่นปลายไม้เนี่ย พอมันโดนตัดปุ๊บมันจะเกิดมิติ คือมันจะมีวงแล้วก็มีความกว้างของฐานเนี่ย มากขึ้น จะแตกต่างกับกิ่งที่ มีขนาดเล็กเหมือนด้านบนนี้นะครับ กิ่งขนาดเล็กของด้านบนเนี่ย เวลาเราตัดให้มันแตกเนี่ย หรือมันแตกขึ้นมาเองเนี่ย แต่ว่าถ้ากิ่งมีขนาดที่เล็กเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีมิติ ไม่ค่อยสวย นะ ยังดูยังกิ่งด้านล่างเนี่ย ตัวนี้แผลรอยตัดมันใหญ่ เพราะขนาดกิ่งมันใหญ่ใช่ไหม พอมัน พอมันแตกกิ่งขึ้นมาจากซ้ายจากขวาเนี่ย มันดูอลังการ ดูสวยนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับ พอกิ่งมันใหญ่เนี่ย แผลมันก็ใหญ่ พอแผลมันใหญ่ปุ๊บ มันดูอลังการเหมือน เป็นง่ามขึ้นมาแบบชัดเจนนะฮะ แต่ถ้ากิ่งเล็กๆ ตรงนี้ยังไม่มีแผลรอยตัดนะ เป็นการแตก เป็นการแตกกิ่งขึ้นเอง มันดูไม่อลังการนะ